เอาล่ะครับก็มาถึงตอนที่ 3 ของ Versus กันแล้วนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยกำลังเดือดเลยทีเดียวสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe รบกวนช่วยกดเป็นกำลังใจให้กับ ช่องด้วยนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราก็มารับชมความเดือดของ Versus กันต่อเลย สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic เริ่มเรื่องเนี่ยเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของโลกต่างๆ ที่ได้พบเจอกับวันวิบัติแห่งวันสิ้นโลก โดยเราจะได้เห็นโลกที่แห้งแล้งที่เต็มไปด้วยรากไม้ กับโลกที่ดูเหมือนยุคกลางที่เต็มไปด้วย เชื้อโรคชีวภาพแปลกๆ ที่เกาะตามรถและตามอาคารบ้านเรือนต่างๆ และเราก็จะได้เห็นถึงบรรยากาศที่น่าหดหู่ที่เราจะได้เห็นซากของสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์ ถูกแขวนตรึงอยู่กับไม้ปลายแหลม และเต็มไปด้วยฝูงอีกาที่คอยกัดกินซากของสิ่งมีชีวิตนั้น รวมไปถึงเราจะได้เห็นถึงเมืองที่ศิวิไลและอารยธรรมที่ก้าวหน้า และล้ำสมัยที่ผิดหูผิดตาไปจากโลกมนุษย์ที่เราเคยอยู่ และนี่คือความอลหม่านที่มองไปสุดลูกหูลูกตาแล้วเราจะได้เห็นถึงภาพของต่างโลกที่ได้หลอมรวมกันอยู่ภายในโลกเดียว ทั้งอาคารบ้านเรือน ป่าไม้พืชพันธุ์ที่แปลกๆที่ใหญ่ผิดปกติ รวมถึงภูเขาไฟ และเมืองที่มีอารยธรรมที่ก้าวหน้า และเราจะได้เห็นพรรคพวกของฮาโล ที่ได้วาร์ปเข้ามาณสถานที่แห่งนี้โดยใช้วงเวท และเจ้าพาเน่ก็ได้เริ่มพูดขึ้นว่าอะไรกันเนี่ย มีสิ่งที่ไม่เคยเห็นเต็มไปหมด ผสมมั่วกันเละเทะกันไปหมดเลย และเซบี้ก็ได้ทำการเช็คพิกัดของสถานที่ที่เราวาร์ปมา ก็ได้พบว่าพิกัดของวงเวทเนี่ยไม่ได้ย้ายเปลี่ยนแปลงไปไหน เพราะแต่เดิมตรงนี้ต้องเป็นป่าที่เงียบๆที่ไว้กลางอาณาเขตไว้ไล่พวกปีศาจแท้ๆ ส่วนเอล่าก็เริ่มพูดขึ้นว่า แต่มีอารยธรรมที่แตกต่างกับพวกเขาอยู่ด้วย โลกของ MULTIVERSE นั้นได้ผสมรวมกันเข้าไปแล้วจริงๆ และเซบี้ก็ได้เริ่มกำชับขึ้นว่า ให้ทุกคนฟังไว้ว่าหลังจากนี้ พวกเขาจะเริ่มเข้าไปช่วยคนที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ต่างๆ และก็จะกลับฐานทัพ แต่ก็จะไม่ไปไกลเกินกว่าวงเวทที่เขา วาร์ปมา เพราะหากถ้าไปไกลเกินไปเกิดหลงมา จะไม่สามารถกลับไปที่ฐานทัพได้แน่นอน และเราจะได้เห็นพรรคพวกของฮาโลได้เริ่มเดินทาง และต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครบอกได้แล้ว เอาละไปกันเลย และภาพถัดมาเราจะได้เห็นถึงหน้าฮาโลที่เริ่มตระหนักได้ว่าโลกที่เชื่อมต่อกันมันไม่ได้มีแค่โลกเดียว และจะได้เห็นบทสนทนาระหว่างฮาโลและเซบี้ที่พูดขึ้นว่า น่าจะเป็นเพราะอิทธิพลของคลื่นพลังเวทอัญเชิญ ต่างโลกหลายโลกเลยโผล่กันมาบนพื้นโลกเต็มไปหมด และแต่ละโลกนั้นสถานการณ์ก็ไม่ต่างกับพวกเรากับพวกเคล่าเลย และด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างทำให้มนุษย์แทบจะสูญพันธุ์กันทั้งนั้น พวกเขาเหล่านั้นได้หนีออกมาจากโลกที่มีภัยพิบัติวันสิ้นโลก จนได้กลายเป็นผู้ลี้ภัยจากต่างโลกนั่นเอง และภาพต่อมาเราจะได้เห็นเอล่าที่กำลังเดินเข้ามาหาเซบี้พร้อมบอกว่าพรรคพวกของเอล่าพร้อมที่จะออกเดินทาง ไปสำรวจและช่วยเหลือผู้คนที่ตกค้างอยู่ในพื้นที่ต่างๆแล้ว และเซบี้ก็ได้กล่าวขอบใจเอล่าและได้พูดขึ้นมาว่า จากนี้ไปพวกเราจะเดินทางไปช่วยผู้ลี้ภัยออกจากพื้นที่ที่มีภัยพิบัติ โดยพื้นที่นั้นต้องมีวงเวทพิกัดอยู่ โดยผู้ที่ใช้วงเวทพิกัดนั้นมีแค่จอมเวทอย่างพวกเราเท่านั้น มันทำให้เวลานี้ไม่มีเวลาโอเอแล้ว และเราจะได้เห็นไอ้เจ้าพาเน่นั้นเตรียมหนีเรียบร้อยแล้วโดยพูดว่า เขาจะขอเฝ้าฐานทัพอยู่ที่นี่กับฮาโรเอง แต่ทันใดนั้นเองไอ้เจ้าฮาโลก็พูดสวนขึ้นมาว่า ผมขอไปด้วยนะพี่ทำให้หน้าของไอ้เจ้าพาเน่นั้นตกใจ และเซบี้ก็พูดขึ้นว่า ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าโลกภายนอกนั้นอันตรายสักแค่ไหน ตัวแกในตอนนี้น่ะ บาดเจ็บจากการต่อสู้กับจอมมารมา ไม่ไหวหรอกนะฮาโล และก็บอกกับฮาโลว่าการต่อสู้น่ะ มันไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกทรัพยากรต่างๆ ที่ได้จากโลกอื่น หรือช่วยดูแลคนบาดเจ็บ ในฐานนี้น่ะอะไรอีกมากมายที่แกสามารถทำได้ และเจ้าพาเน่ก็พูดเสริมขึ้นมาว่า พี่เซบี้น่ะพูดถูกโคตรถูกเลยนะพาเน่ นี่ฮาโร และฮาโรก็สวนขึ้นมาว่า พี่ผมน่ะเป็นผู้กล้า ฝึกฝนจนมีความสามารถมาให้กำจัดพวกจอมมารเท่านั้นเองที่ผมมีอยู่ แล้วจะให้ผมอยู่ที่นี่ ผมน่ะจะไปช่วยใครได้ เพราะงั้นนะพี่ ผมขอละ และไอ้เจ้าพาเน่ก็พูดขึ้นว่าไม่จริงพาเน่เฝ้าบ้านเถอะนะฮาโร ได้โปรด และด้วยสีหน้าอันตึงเครียดของเซบี้เขาก็ได้พูดขึ้นว่างั้นก็ช่วยไม่ได้นะ ไอ้พาเน่แกก็มาด้วยสิ แกนะเป็นผู้พี่เลี้ยงของผู้กล้าไม่ใช่เหรอ งั้นคอยเฝ้าฮาโลนะ อย่าให้มันฝืนเกินไป และพาเน่ก็พูดขึ้นว่า โอ้ย ชี้หาแล้วให้มันได้อย่างนี้เด้พาเน่ และเซบี้ก็ได้ถามเอล่าว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอล่าจึงบอกว่าไม่มี ถึงเขาจะบาดเจ็บ แต่ก็เคยเห็นกับตาว่าเป็นกำลังรบที่สำคัญและคู่ควร จึงอยากขอให้เขาช่วย และต้องขอบคุณในสถานการณ์แบบนี้ และเราจะได้เห็นสีหน้าอันมุ่งมั่นของฮาโร และภาพก็ได้ตัดมาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน เราจะได้เห็นถึงพวกฮาโลและเซบี้ได้วิ่งหนีอะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าเจ้าสิ่งพวกนั้นก็คือ monster ที่มีรูปร่างคล้ายกับตัวตุ่นและเม่นผสมกัน พวกมันนั้นดูท่าทางแล้วดุร้ายและมีความสามารถที่สามารถดำผุดดำว่ายไปในพื้นดินได้อย่างอิสระ และมีความเร็ว ในการเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวเลยทีเดียว ซึ่งเราจะได้เห็นถึงภาพของพรรคพวกฮาโลและเซบี้วิ่งหนีอย่างเอาเป็นเอาตาย และพาเน่ก็ได้สังเกตว่าไอ้เจ้าตัวพวกนี้น่ะผิดกับพวกปีศาจที่เคยพบเจอในโลกของเขา และเราจะได้เห็นถึงไอ้พวกปีศาจพวกนี้ได้สัมผัสอะไรบางอย่างได้ และมุดลงดินกลับหนีลงไปอย่างด้วยความรวดเร็ว มันดูแปลกๆนะว่าไหมและภาพถัดมาที่เราได้เห็นก็คือ ภาพของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ใหญ่พอๆกับภูเขา และเราเห็นก็คือไคจูขนาดยักษ์ที่มีลักษณะคล้ายกับก็อดซิลล่าใช่ไหมครับพี่ ตัวนี้มันก็อดซิลล่าชัดๆเลยพี่ ได้เคลื่อนไหวผ่านหน้าพวกฮาโลไปอย่างช้าๆ พวกเซบี้และฮาโลก็ต่างตกใจ วันนี้มันภูเขาเดินได้หรือไงวะ สิ่งนั้นคือสิ่งมีชีวิตจริงๆใช่ไหม และเจ้าพาเน่ก็เริ่มปอดแหกขึ้นมา และพูดขึ้นว่า ไอ้ที่พักเนี้ยใครมันจะไปรอดอยู่ได้วะ ภารกิจอะเสร็จสิ้นแล้วรีบกลับบ้านกันเถอะพาเน่ และดูเหมือนว่าฮาโลจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ว่าสิ่งก่อสร้างตรงนั้นดูเหมือนมีเงาคนตัดผ่านไป อาจจะเป็นผู้รอดชีวิตก็ได้ เซบี้จึงตัดสินใจว่าไปกันเถอะ พวกเขาได้วิ่งเข้าไปดูใกล้ๆว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไร ดูเหมือนว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นจะมีลักษณะคล้ายคน ฮาโลจึงมั่นใจว่านั่นแหละคน คนจริงๆด้วย และเข้าไปทักทาย พาเน่จึงเตือนว่าเดี๋ยวก่อน ดูให้แน่ใจก่อนพาเน่ตัวมันอะใหญ่เกินไป แปลกๆยังไง ไม่รู้นะพาเน่ และภาพถัดมาที่เราได้เห็นนั่นก็คือ ไอ้สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นั้นมันกำลังกินขาของมนุษย์อยู่ ลักษณะของมันนั้นก็คือยักษ์ดีๆนี่เอง มันได้ทิ้งขาที่มันกำลังกินอยู่และมุ่งเข้ามาหาพวกฮาโลทันที และได้พูดขึ้นว่านี่มันเนื้อชิ้นใหม่6ชิ้นของฉัน วันนี้น่ะฉันได้หลายตัวเลย ทุกคนในกลุ่มของฮาโลต่างตกใจกับความใหญ่ของไอ้เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ได้เข้ามาหา และพรรคพวกของเอล่าก็ได้กราดยิงเข้าไป แต่ดูเหมือนว่ากระสุนของพวกเอล่านั้นจะไม่มีผลกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เลย และเอล่าก็ได้สั่งให้พรรคพวกของตนเองได้เปลี่ยนกระสุนจากกระสุนบีมกลายเป็นกระสุนแกรนิตทันที และฮาโลก็ได้พูดขึ้นว่าเดี๋ยวสังเกตตรงนั้นสิ นั่นมันมีผู้รอดชีวิตอยู่คราวนี้น่ะของจริงเราจะได้เห็นแม่ที่กำลังกอดลูกทั้งสองคนอยู่ ยักษ์ก็พูดขึ้นว่า เนื้อนี่น่าสนใจดีนี่นาและได้ฟาดเข้าสู่ฮาโลเต็มแรงและฮาโลก็สามารถรับ การโจมตีของยักษ์นั้นได้ด้วยมือเดียวแต่ดูเหมือนว่าฮาโลก็จะไม่ไหวเช่นเดียวกัน และบอกให้พวกพี่เซบี้นั้นรีบไปช่วยคนที่เหลือรอดชีวิตตอนนี้เลยระหว่างที่ผมน่ะกำลังเป็นคู่มือให้มันรีบไปช่วยคนพวกนั้นหนีซะ และเจ้าสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์นั้นตกใจว่าทุบไปแรงขนาดนี้แล้ว ฮาโลนั้นยังไม่ตายทันใดนั้น เซบี้นั้นก็ได้ไล่เวทหมอกเพื่อมาช่วยฮาโล Noisy Fox ทำให้ปิดการมองเห็นของเจ้ายักษ์นั้นได้ชั่วขณะและได้เตือนฮาโลว่าความกล้าน่ะไม่ได้มีไว้แค่ยอมเสียสละตัวเองเท่านั้นนะฮาโลและถ้าหนหน้าทำอีกอ่ะโดนตีแน่ฮาโลเอ๋ยและพรรคพวกของเอล่าก็ได้พูดชื่นชมเซบี้ว่าไอหมอกเนี่ยมันโคตรสะดวกเลยฮาโลได้กล่าวขอโทษเซบี้และเซบี้ก็ได้กำชับทุกคนว่าพวกเราทุกคนต้องรอดกันไปได้นะและเจ้ายักษ์ก็เริ่มพูดขึ้นว่าอยู่ไหนพวกมันอยู่ไหนกันแน่และพวกฮาโลก็ได้วิ่งสวนตัวยักษ์ขึ้นไปและได้เข้าช่วยเหลือกลุ่มผู้รอดชีวิตได้สำเร็จและตั้งใจจะพาไปที่ปลอดภัย ทันใดนั้นเองไอ้เจ้ายักษ์เนี่ยก็เริ่มปล่อยลมหายใจเพียงครั้งเดียวหมอกที่เซบี้สร้างขึ้นมานั้นได้หายออกไปหมดเลยทำให้เซบี้นั้นตกใจเป็นอย่างมากเอล่าจึงบอกว่าให้เลือกทางแคบๆถ่วงเอาไว้นะมันน่ะได้เคลื่อนไหวได้ช้าลงสักนิดก็ยังดี เจ้ายักษ์นั้นก็นึกเล่นสนุกว่า <laughs> เล่นไล่จับกันเหรอ เซบี้ก็พูดขึ้นว่าถ้าถึงทางกว้างแล้วให้วิ่งเพียงอึดใจเดียวเลยให้ถึงพิกัดว่องเวทเลยนะอุ้มเด็กไหวไหมเอล่าเอล่าจึงบอกว่าไม่มีปัญหาเพราะเขาน่ะใส่ power suit ผ่อนแรงให้อยู่ ดีละนั้นยาวไปเลยแต่ทันใดนั้นเองภาพที่เขาได้เห็นตรงหน้านั้นก็คือเส้นทางของพวกเขานั้นได้โดนตัดขาดโดยรากไม้ปริศนา และเซบี้ก็ได้ตกใจว่าเมื่อกี้น่ะมันยังไม่มีเลยนะเฮ้ย และเจ้าพาเน่ก็เริ่มตกใจว่าไอ้เจ้ายักษ์น่ะมันเริ่มจะตามทันแล้วนะและเอล่านั้นก็ได้ยิงกระสุนลวดสลิงขึ้นมา ทำให้พวก ฮาโลและเซบี้นั้นหนีออกจากทางที่ตัดขาดได้เซบี้ก็พูดขึ้นว่าช่วยได้เยอะเลยนะเคล่าเคล่าจึงบอกว่าจากตรงนี้น่ะวงเวทอยู่ไม่ไกลแล้วสินะงั้นไปเลยวิ่งไปโดยไม่ต้องหันไปมองข้างหลังอีกแต่เจ้าพาเน่นั้นก็ได้หันหลังกลับไปมอง และพูดขึ้นว่าต่อให้เป็นคนตัวใหญ่ขนาดไหนแต่ดูเหมือนว่าจะผ่านเหวนี้มาไม่ได้นะพาเน่มันจะยอมแพ้ไหมนะและทันใดนั้นเองไอ้เจ้ายักษ์นั้นก็ได้กระโดดมาด้วยแรงขาอันมหาศาลของมันเพียงครั้งเดียวมันก็กระโดดผ่านทางที่ตัดผ่านได้และมาสู่หลังของพวกฮาโลและมันก็ได้พูดขึ้นว่าเล่นวิ่งไล่จับนะจบหรือยังและเซบี้ก็ได้ตะโกนให้ทุกคนรีบวิ่งรีบวิ่งหนีเอาชีวิตกันซะและทันใดนั้นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเจ้าเหล่า monster ที่ได้วิ่งไล่พวกฮาโลในตอนแรกนั้นกลับมุดดินขึ้นมาและโจมตียักษ์ที่วิ่งใส่ฮาโลเราจะเริ่มได้เห็นการต่อสู้ระหว่าง2 multiverse อีกครั้งเซบี้ได้สังเกตว่าสัตว์เมื่อกี้และจริงด้วยว่าพวกเขากำลังวิ่งเข้ามาสู่อาณาเขตถิ่นที่อยู่ของพวกมันแล้วนี่นาเราจะได้เห็นถึงการต่อสู้ระหว่าง มนุษย์ยักษ์และ monster อย่างดุเดือดจะได้เห็นว่าไอ้เจ้าพวกนี้น่ะมันดุร้ายถึงแม้มันจะตัวเล็กมันก็สู้ขาดใจและการต่อสู้ของพวกมันน่ะทำให้พวกฮาโลได้มีเวลาวิ่งหนียังไงล่ะ และเซบี้ก็ได้พูดขึ้นว่าอย่าหยุดวิ่งฮาโลตอนนี้แหละวิ่งไปให้ถึงวงเวทพิกัดเลย พวกเขาก็ได้เร่งฝีเท้าระหว่างที่มนุษย์ยักษ์นั้นสู้กับ monster อย่างเอาเป็นเอาตายและในที่สุดพวกเขาก็ได้ถึงวงเวทพิกัดเรียบร้อยแล้วและเตรียมตัวที่จะได้กลับฐานและพาเน่ก็พูดขึ้นว่า โอ้ยการผจญภัยหนักแบบนี้จะตายเอาได้นะพาเน่รีบกลับบ้านกันเถอะ เซบี้ก็พูดขึ้นมาว่าช่วยได้แค่3คนยังต้องเอาชีวิตไปเดิมพันขนาดนี้ยังไงก็ต้องกลับไปที่พัก เพื่อเอาแรงกันซะก่อนแต่ทันใดนั้นเองเด็กที่เอล่าอุ้มมาก็ได้สังเกตเห็นคน ดูเหมือนว่าจะโดนสัตว์ประหลาดไล่อยู่พาเน่และเซบี้ก็ได้พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าพูดเป็นเล่นนะและยังไม่ทันขาดคำเลยฮาโลก็ได้พุ่งตัวเข้าไปช่วยคนในทันที และเซบี้ก็ได้วิ่งตามฮาโลไปพร้อมพูดว่า พวกเราก็จะไปช่วยเหมือนกันใช่หรือเปล่าพาเน่ พาเน่ก็พูดคือว่าใช่อยู่แล้ว และเอล่าก็ได้พูดว่า เดี๋ยวฉันจะไปกับพวกฮาโล และให้พรรคพวกของตน อยู่คุ้มกันผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนี้นะ และเซบี้ก็พูดขึ้นว่าฮาโลแกกลับไปน่ะต้องเจอหวดก้นสัก100 ทีรู้ไหม ใช่ไหมพาเน่ พาเน่ก็บอกว่าใช่แล้ว ภาพต่อมาจะได้เห็นถึงดอกไม้หรือพืชมีชีวิตขนาดใหญ่ที่มีฟันอันแหลมคม ได้ไล่กัดพวกฮาโลอยู่ แต่แล้วสิ่งมีชีวิตที่พวกฮาโลคิดว่าคนนั้นที่ตั้งใจจะไปช่วยเหลือ มันก็คือซอมบี้นั่นเองทำให้พวกฮาโลนั้นต้องวิ่งวนอยู่ในพื้นที่ที่บิดเบี้ยว สถานที่ที่รวมเหล่าโลกต่างๆไว้ด้วยกัน ให้เขานั้นวิ่งได้ไปเจอกับสถานที่แปลกๆต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอดกลับมาที่ฐาน และแล้วพวกฮาโลนั้นก็ได้วาร์ปกลับมาที่ฐานได้สำเร็จ โดยที่ไม่มีใครได้รับอันตรายใดๆ โดยเซบี้ได้ถามทุกคนว่า นี่ทุกคนยังครบ 32 อยู่ไหม และเราจะได้เห็นว่าพวกฮาโลและเซบี้นั้นได้ช่วยเหลือผู้คนได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายคนเลยทีเดียว จึงได้เห็นว่าพรรคพวกจอมเวทของเซบี้นั้นตกใจและได้พูดขึ้นว่าเซบี้ปลอดภัยหรือนี่ พวกแกช่วยคนได้เยอะขนาดนี้เชียวหรือ และเซบี้ก็พูดขึ้นว่าช่วยรักษาและหาอาหารกับที่นอนให้พวกเขาที ถัดมาที่เอล่าพูดขึ้นว่า ข้างนอกน่ะยิ่งกว่าที่คิดไว้ซะอีก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนๆก็ไม่ใช่ที่ที่มนุษย์จะมีชีวิตรอดอยู่ได้เลย เซบี้ก็เห็นด้วยว่าเล่นเอานึกถึงตอนที่สู้กับพวกเผ่าปีศาจเลยล่ะ แต่ทันใดนั้นเอง เหล่าจอมเวทพรรคพวกของเซบี้ก็ได้พูดขึ้นว่า โทษทีนะเซบี้ แต่ทางนี้น่ะ ก็มีปัญหาใหญ่เช่นเดียวกัน เซบี้ก็ตกใจและถามว่า คนนี้มีปัญหาอะไรอีกล่ะ และเราจะได้เห็นภาพของพระราชา ที่มีอาการป่วยหนักอยู่บนเตียง เซบี้ก็ตกใจที่ได้เห็นสภาพของพระราชานั้น ว่านี่มันพระราชานี่ เหล่าหมอก็ได้พูดขึ้นว่า ไม่ใช่แค่ท่านพระราชานะ เมื่อไม่นานมานี้จู่ๆในฐานเราก็มีผู้คนล้มป่วยอยู่หลายคน และตอนนี้ได้จับแยกไว้แล้ว แต่พวกหมอน่ะก็บอกว่าเป็นโรคที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลย และเกรงว่าอาจจะมีโรคที่ไม่รู้จักซึ่งแพร่มาจากโรคอื่น ที่เราเชื่อมต่อถึงกันก็ได้ เซบี้ก็ได้ตกใจว่าถึงขนาดโรคภัยน่ะมันก็ยังมีเลยเหรอหันไปทางไหนก็เจอแต่ศัตรูเต็มไปหมดเลยหรือว่านี่ ชะตาของมนุษยชาติน่ะได้ขาดไปแล้วจริงๆ หน้าฮาโลนั้นก็ได้ดูสิ้นหวังและพาเน่ก็พูดขึ้นว่าแบบนี้ไม่มีที่ไหนให้หนีแล้วล่ะสิพาเน่ไม่ว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่ศัตรู ใช่มันก็จริงอยู่ว่าที่ทั้งหุ่นทั้งสัตว์ยักษ์คนยักษ์และตัวประหลาดอื่นๆด้วยทั้งหมดร้ายกาจไม่แพ้เผ่าปีศาจเลย พวกเราน่ะไม่มีที่อยู่และความสามารถอะไรเลยที่จะไปสู้พวกมันได้ แต่การที่เรารอดมาได้น่ะถือว่าเก่งแล้วและภาพก็ได้ตัดมาที่หน้าฮาโลดูเหมือนว่าฮาโลนั้น จะฉุกคิดอะไรบางอย่างได้ณเวลานี้เซบี้จึงพูดขึ้นว่าพวกเราต้องมีข้อมูลมากกว่านี้และให้เหล่าจอมเวทไปรวบรวมทุกคนจากต่างโลกมาทีขอความร่วมมือจากคนโลกอื่นเลยเพราะพวกเราน่ะ ต้องการที่จะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับโลกที่พวกเขาจากมาและให้จัดตั้งการประชุมเพื่อแบ่งปันข้อมูลกันเลยดีกว่าและเพื่อนของเซบี้ก็พูดขึ้นว่าเฮ้ยเซบี้เพิ่งกลับมาจากการสำรวจนี่มันจะไหวเหรอเซบี้จึงสวนขึ้นมาว่านี่มันไม่ใช่เวลาจะมัวพักแล้วนะเว้ยและภาพก็ได้ตัดมาที่ห้องประชุมขนาดใหญ่เราจะได้เห็นถึงผู้คน จากต่างโลกที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแกนนำได้เข้ามาประชุมอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูเหมือนคนยักษ์คนที่ใส่ชุดแก๊สหรือคนแก่หรือแม้แต่คนที่เหมือนจะมาจากโลกอนาคตหรือคนที่ดูเหมือนจะติดโรคอะไรบางอย่างและเหล่าคนป่าผู้คนเหล่านี้ได้เข้ามาประชุมเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลของโลกต่างๆและเหล่าผู้คนที่รวมกันอยู่ที่นี่ ผ่านประวัติศาสตร์และความเชื่อที่ต่างกันและทุกคน ก็ต่างต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดเรื่อยมา จากการสิ้นโลกของพวกเขาทั้งสิ้น และจบกันที่เซบี้ได้พูดขึ้นว่าเอาละเรามาคุยกันเถอะว่าพวกเรามนุษยชาติจะหาทางเอาชีวิตรอดจากโชคชะตาแห่งการสูญพันธุ์นี้ได้ยังไง มนุษยชาติทั้งหมดต้องมองหาวิธีขับไล่ความสิ้นหวังนี้ให้เจอเอาละฮะก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Versus ตอนที่ 3 นะครับหากมีอะไรชอบใจหรือไม่ถูกใจอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับและอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปและหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ